เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคำว่ากันอีก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉัน ที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจที่เธอ แย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจใช่ไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา